สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททีวีบุรพาจำกัด เสนอ ที่สุดในยุทธจักร เป็นหนึ่งในยุทธภพ กับความสามารถ เก่งกาจ คาดไม่ถึง ของคนระดับ กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเราซ้อยหมวยปอบเปียะและตุยคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ กระบี่มือหนึ่งคาราวะค่ะตัวเฮีย
คาราวะซ้อยหมวย
ค่ะคาราวะค่ะคุณผู้ชม
ครับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะกลับมาพบกันที่เก่าเวลาเดิมนะโรงเตี๊ยมแห่งนี้นะคะกับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงของเหล่าจอมยุทธที่จะมาสร้างความอึ้งทึ่งตื่นตะลึงสุดตะลิ่งสลิงตึงเปรี้ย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 เลย
เดี๋ยวนะครับปอบเปียะครับ
ค่ะ
โอ้โหเพิ่งเริ่มรายการก็สลิงตึงเปรี้ยตั้ง 3-4 ครั้งแล้วเหรอฮะแปลว่าคืนวันนี้ต้องมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะคือน้องขอรับประกันนะคะว่าทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านแน่นอน
และต้องขอประกาศตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าชมรายการเราคืนวันนี้นะครับชื่นชอบจอมยุทธท่านไหนหรืออยากเสนอแนะอะไรนะครับเข้าไปได้เลยครับที่ Facebook รายการเราครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับตอนนี้มีทีมงานคอยพูดคุยอยู่สดๆฮะ
และหากคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักหรือว่าพบเห็นมือหนึ่งท่านใดนะคะไม่ว่าจะเก่งกาจด้านใดก็ตามใช่ไหมคะเพียงแค่แนะนำเข้ามาค่ะหากมือหนึ่งของใครได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำก็รับไปเลยอั่งเปามูลค่า
3,000 บาท
3,000 บาท
และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังชื่นชอบการส่ง SMS ก็เชิญเลยครับที่เบอร์เดิม 4777111 ข้อความละ6 บาทครับ
ค่ะส่วนค่ำคืนนี้นะคะจะมีจอมยุทธท่านใดมาวาดลวดลายให้คุณผู้ชมได้เร้าใจกันบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
จิ้ว
พบกับสองสุดยอดนักควงมีด ระดับมือหนึ่งของไทย ที่จะมาโชว์ลีลา ควงไปทางซ้ายสะบัดมาทางขวาหรือจะให้โยนแล้วหมุนไปมาพวกเขาก็ทำได้ พบกับศิลปินตัดกระดาษล้านนากับความสามารถไม่ธรรมดา ตื่นตากับเทคนิคตัดกระดาษสุดละเมียด เฉียบและเนียบ จนถูกยกให้เป็นมือหนึ่งในพศนี้ และตามอันเสี่ยอ้วน ไปหาคาวบอยมือหนึ่งของเมืองไทย ผู้สะสมเครื่องเคราคาวบอยระดับ the best ไว้ครบถ้วน ตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อคลุมหรือรองเท้าบูท
ตัวเฮียทำอะไร
ทำอะไรนี่ไงควงมีดไงปอเปี๊ยะ
ควงมีดเหรอมันไม่ใช่ควงมีดตัวเฮีย
แล้วอะไร
มันเหมือนคนเมายาบ้าแล้วแบบหาตัวประกันอะไรอย่างเงี้ย โอเคโอเคถ้าอยากจะควงมีดเท่ๆนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับนักควงมีดสองคนนี้ดี
สองคนไหน สองคนไหนมันจะมาควงมีดเท่เท่าตัวเฮียไม่มีทาง
โอ้ นักควงมีดสองคนนี้นะคะตัวเฮียก็เป็นสุดยอดนักควงมีด
อืม อืม
ควงทีเดียวเนี่ยสองแบบสองสไตล์ค่ะเอาเป็นว่าสะบัดไปทางซ้ายควงไปทางขวาหมุนโยนโยนใครเห็นต้องอ้าปากค้างเลยเดียว
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ดูเนี่ยก็ไม่ต้องอ้าก็ได้ค่ะ
แหมค้างแบบล้อเล่นนะ
โอ้โห
คือตัวเฮียฟังนี่นะไม่ใช่ไม่เชื่อนะแต่ตัวเฮียนะเคยเห็นแต่ในคลิปของต่างประเทศอ่ะคนไทยจะทำได้เหรอบอกตรงไม่อยากเชื่อ
ช่วงกระบี่ท้าชิง รวดเร็วว่องไวอันตราย นี่คือศาสตร์แห่งการควงมีด ของที่ใช้เวลาฝึกนานนับปี ด้วยลีลาอันพลิ้วไหวไร้เทียมทาน ค่ำคืนนี้เราขอให้สายตาทุกคู่ จดจ้องอยู่ที่ชายทั้งสองคนนี้ หนุ่มใหญ่กับลีลาควงมีด Karambit สุดเท่ พัน พัชริตเรืองศรี และอีกหนุ่มหน้าใสว่องไวด้วยมีดบาลิซองสุดคลาสสิก 4. ปิยฉัตรเชื้อพันธ์ กับฉายาของพวกเขาที่คนทั้งวงการตั้งให้ว่า คู่โหดควงมีดสะท้านภพ พันและสี่คู่หูต่างสไตล์ที่ฟ้ากำหนดให้มาร่ายลีลาควงมีดร่วมกัน เพื่อแสดงพลังความสามารถอันโดดเด่น ทั้งคู่เข้าสู่วงการควงมีดมากว่า 10 ปีแล้วครับ โดยพันในวัย 31 ปี คล่องแคล่วการควงมีด Karambit ที่ล่ำลือกันว่าควงยากและอันตรายเป็นที่สุด ส่วน 4 ศิษย์ผู้น้องในวัย 25 ปี รวดเร็วว่องไว ด้วยมีดบาลิซองหรือมีดผีเสื้อครับ อันเป็นมีดที่ได้รับความนิยมสูงสุดณขณะนี้ แต่ก่อนไปชมโชว์เจ๋งๆขอแจ้งให้ทราบกันก่อนครับว่า Karambit คือมีดที่ใช้พกในการต่อสู้ มีรูสำหรับสอดนิ้วเพื่อความมั่นคงในการจับต้นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซียครับ ส่วนบาลิซองหรือมีดผีเสื้อ ต้นกำเนิดจากประเทศฟิลิปปินส์ เป็นมีดพกที่ได้รับความนิยมสูงสุด จุดเด่นของมีดนอกจากการควงแล้วยังใช้เป็นอาวุธได้ครับ โชว์แรกหนุ่มพันขอประเดิม เริ่มจากท่าพื้นๆของมีด Karambit ควงกลับหลังครึ่งรอบสลับมาข้างหน้ากลับไปกลับมาแล้วจับให้มั่นท่านี้เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีพื้นฐานรับรองว่าได้แผลชัวร์ เพิ่มจำนวนรอบให้มากขึ้น ด้วยเทคนิคท่านี้ ควงกลับหลังหนึ่งรอบ แล้วสลับมาข้างหน้าหนึ่งรอบ กลับไปกลับมาด้วยความรวดเร็ว ชมกันช้าๆ ชัดๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเจ๋งสักแค่ไหน ส่งท้ายด้วยท่าเทพ โอ้โห เมฟขิงขิง ควงสองมือ มีดสองเล่ม สลับกลับไปมาด้วยความเร็ว เห็นแบบนี้แล้ว น้องๆ หนูๆ ที่ชมอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะผู้ที่จะทำได้ต้องผ่านการฝึกฝนมานานนับปี แต่สำหรับพัน ขอบอกว่าแค่เนี้ยเจ๊บแจ๊บ
เทคนิคการควง Karambit สำหรับผมนะครับ อันดับแรกก็คือหนึ่งก็คือการ ล็อกนิ้ว การควงมีด Karambit สำคัญก็คือการฝึกฝนต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก แต่ถึงแม้จะมีน้อยท่าก็แล้วแต่เราสามารถต่อยอดได้ เพราะว่าการควง Karambit ถ้าเราไม่ฝึกปั๊บจะเกิดอาการบาดเจ็บได้แม้กระทั่งคนที่เชี่ยวชาญแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวทาง Karambit คือเอาไว้การต่อสู้ เราสามารถสมมติเล่นคาราเต้เล่นยูโดใช่ไหมครับสามารถใช้มือ Karambit ตัวเนี้ยเป็นอาวุธหรือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งได้เพราะมันสามารถซ่อนได้ ไม่สามารถเห็นตัวมีดได้ ก็คือเป็นแนวทางที่ใช้ในการต่อสู้อย่างจริงจังเลยละครับ
ผ่านไปหนึ่งจอมยุทธกระบี่มือหนึ่งขอส่งต่อความเมพกับหนุ่มสี่ด้วยมีดบาลิซอง ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า ทุกท่วงท่าที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้ ล้วนแต่เป็นท่าพื้นฐาน เทคนิคการควงมีดนอกจากฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอแล้วสำคัญที่สุด คนกับมีดต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ชมกันชัดๆนะครับ ทั้งหมุน ทั้งควง สลับจับสะบัด นี่ขนาดท่าพื้นฐานนะครับนี่เฮียยังนะครับ ทีเด็ดของซียังมีเพียบ เทคนิคการควงมีดต่อไปนี้ ห้ามกระพริบตาเป็นเด็ดขาด Thumb Twirl ควงสลับสะบัดจากนิ้วโป้งมาที่นิ้วชี้ ไหลต่อไปนิ้วกลาง แล้วย้อนกลับมาจับที่ด้าม โอ้ โอ้ โอ้ว้าว ต่อด้วย Index Finger Flip เทคนิคการควงรอบนิ้วชี้ 3 รอบ 1 2 3 แล้วสไลด์มาที่นิ้วนาง ดีดกลับมาที่นิ้วชี้ ชมกันชัดๆ ช้าๆ อีกสักรอบเถอะครับ ว้าว สุดยอด จบด้วย eight ball aerial ท่าเทพๆแบบนี้ ต้องควงหมุน2รอบ ปีนมาที่นิ้วกลาง นิ้วชี้ ต่อที่นิ้วโป้งอีก2รอบ โยนรับ โอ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  amazing แม่เทพจริงๆ
เทคนิคสำคัญผมว่า มันอยู่ที่ ความใจเย็นและความกล้าครับ ถ้าเกิดเราไม่กล้าเนี่ยบางท่าเนี่ยเราไม่มีทางทำได้เลย อย่างการโยนเนี่ยครับถ้าเราไม่กล้าพอเนี่ยไม่มีทางที่จะทำได้ คือว่าการใช้ข้อมือเนี่ยมีส่วนช่วยเยอะเลยนะมันจะทำให้พลิ้วไหวขึ้น แล้วก็นิ้ว ต้องไม่เกร็งครับผม คือมันต้องใช้แรงเหมาะสม ข้อมือต้องประสานกันครับ ถ้าเกิดเราควงได้คล่องแล้วเนี่ยตาไม่จำเป็นต้องมองเลย มันอยู่ที่ความรู้สึกที่นิ้วและข้อมือล้วนๆเลยครับผม
เข้าใจท่วงท่าและเทคนิคขั้นเทพของสองหนุ่มกันไปแล้ว ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน รับชมลีลาการควงมีดแบบฟรีสไตล์ของพวกเขาได้เลยครับ โอ้โห เชื่อแล้วล่ะครับว่า ทั้งสองคนคือสุดยอดจอมยุทธควงมีดแห่งยุคนี้ นับถือครับนับถือ
ผมกับมีดผูกพันกันยังไงใช่ไหมครับตัวมีดอันดับแรกก็คือถ้าคนที่อยู่กับมีดหรืออยู่กับอาวุธชนิดไหนๆก็แล้วแต่ปั๊บมันซึมเข้าสู่จิตวิญญาณอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์เหมือนกับว่าตัวมีดอันหนึ่งก็คือมันอยู่กับเราปั๊บมันดื่มเลือดเรามันป้องกันตัวเรามันเหมือนกับว่าเป็นจิตวิญญาณของตัวตนของเราเลยฉะนั้นมีด Karambit สำหรับตัวผมแล้วก็คือมันเป็นเพื่อนคู่คิดที่สำคัญก็คือมันสามารถให้เราฝึกสมาธิอย่างจริงจังได้มันเหมือนกับนั่งสมาธินี่แหละครับแต่ว่ามันเป็น action ในการกระทำเป็นรูปธรรมมากกว่า
หนึ่งเลยนะครับ ให้ความใจเย็น เพราะว่ายิ่งเล่นของคมเนี่ยยิ่งรู้มันอันตราย เมื่อยิ่งรู้ว่ามันอันตรายเรายิ่งหลีกเลี่ยงของมีคมต่างๆนะครับ เรายิ่งรู้จักตระหนักถึงความอันตรายของมัน แล้วก็ได้สมาธิได้สติรู้ว่าทำอะไรอยู่ในแต่ละครั้งครับผม
เอาเป็นว่าทั้งเก่งกาจสามารถขนาดนี้ แฟนรายการทุกท่านโปรดรับทราบ หากใครคิดว่ามีวิทยายุทธการควงมีดที่แปลกหรือเจ๋งกว่านี้ท้าเข้ามาในรายการได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ เราพร้อมตามไปเปิดเวที ให้คุณพิสูจน์ความสามารถถึงที่ เช่นเดียวกันกับเขาทั้งคู่ พัน พัชริกเรืองศรี และสี่ปิยฉัตรเชื้อพันธุ์ คู่โหดควงมีดสะท้านภพ
โอ้
โอ้ย
สุดยอดนะเท่มากๆ
สุดยอดอะอยากจะควงได้บ้างอะค่ะ คือแบบควงแล้วเท่อะเนาะ
เดี๋ยวแบบนี้ เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะจะไปควงมีดผ่าหน้าไม้มันไม่ได้มันไม่เหมาะมันไม่ใช่กิริยาของสุภาพสตรีรู้เปล่าเอางี้เดี๋ยวเลิกนะตูเฮียจะพาไปซื้อเฟอร์บี้
ไม่เอาเฟอร์บี้จะเอามีด
ตามอันเสี่ยอ้วน ไปหาคาวบอยมือหนึ่งของเมืองไทย ผู้สะสมเครื่องเคราคาวบอยระดับ the best ไว้ครบถ้วน ตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ว่าจะเป็นหมวก เสื้อคลุม หรือรองเท้าบูท กระบี่มือหนึ่ง